สวัสดีตอนใกล้ๆจะบ่ายนะครับพี่น้อง ตอนบ่ายสุผู้สุคนครับ บ่ายแล้ว โอ้ พู้นเขาขายกับข้าวตามสั่ง เออ อาหารตามสั่งนะครับ อุ๊ย แดดมากเลยอะ ตั้งเวทีแล้ว อุ๊ย อ้าย ฉันหลง โอ้ อ้ายบ่ อ้ายฉันหลง โอ้ บ่ายโมงแล้วครับพี่น้อง หมอลำ หมอลำ หมอลำ
ก่อน
โอ้
เป็นเรื่องจริงที่บอกแท้จริงครับผม หลายครับ ผมคือว่าเราเมาครับเมื่อคืนเนี่ย เราเราเราเดี๋ยวเงินไหนหลานเราถามมาไหวเราได้ปีโดดขึ้นเวทีน่ะ คิดว่าเราบ่มีอย่างดอกเราไม่ได้คิดว่าบางรายดอกเราเมาแต่เราจะ เราเรายืนไหนเราปวด
ป๊าด ฮ้อนคักเนาะ รถบ่มีฮอดหม้องจอดบัดนี้
ขอบคุณนะครับ แม่ครับ
เวทีบ่ทันฮอดติ เมียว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 
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ ตำบักหุ่งคือน้ำหลายแท้ โอ้ย
ผมว่าจะใส่หลายๆแต่ว่า อันมุงลูกขาดขี้คร้านปาดบักหุ่งพ่อ <laughs> ลูกเราใส่แบบนี้ไปก่อน <laughs> ก็เล่น
คือบ่เอาผัวมากินข้าวนำ
พูดอะไรพ่อ
เอ้า ป๋ายิ้มเด้
ว้าย เอาเป็นผัวหนู
รถแดดบ่วะ
ถ้าพออยู่ใส่ล่ะ
โอ้ ไปนอนรีสอร์ทพู้นแหล้ว ป๊าด นอนเทิงรถเพิ่งตื่นน่ะ แม่ ยอมยอมยอม จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง
เอามาฝากจ้า
อิหยังน้อ
ของฝากค่ะ
โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ไม่อยากเป็นสีเปลี่ยนได้ป่ะ
รถแดดบ่น้อ มื้อแลงมาบ่นี่
อันเลิกเฮ็ดขายของเลิกสี่ทุ่มไหมจ้ะ
แม่ คือคนสิเลิก
ขายขายมาละ
บ่
ขายสี่สี่โมง
อ๋อ
อยากมาอยู่มาบ่ได้แต่เขากุ้มเฮ็ดได้บ่ให้เขากุ้มบ่ได้
โอ้ ซื้อบัตรแล้วเข้าไปใน ส่งเข้าเพจ เข้าไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักไปในเพจเลยจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ฮะ
บ้านไปมาแพง
อ๋อ จ้ะ โอ๊ย แดดร้าย ป๊าด คือร้อนแท้ เอาบ่ทันมาอีกจักคัน เออ แม่ โอ้ แดดคักเนาะ หยังเกาะ อยู่ไส อยู่ไส วงเราบ่ วงใด อ๋อ ข้าวโพด เห็นข้าวโพดอยู่ หาย หายไปเลยบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ตั้งเวทีเลยนะครับ เฮ็ดดีมาแล้วตัวนี้ ป๊าดหม้องอาบน้ำก็ยากเด้อมื้อ เนาะ ขอบคุณเอื้อยเลาเอาอันนี้มาให้ครับ เฮ้ย หยังเกาะ ฮะ พ่อยุทธก็บ่ทันมาตั่วหนิ อืม อะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ